เริ่มขั้นตอนแรกนะโดยการกดปุ่มไปที่โหมดสวิตช์สีเขียวนี้นะครับ แล้วก็จะมีเสียงดังติ๊ดที่หน้าเครื่องนะครับอ่า ไปที่หน้าเครื่องครับ จากนั้นมาดูที่หน้าเครื่องนะครับ มันจะเห็นคำว่า เซตนะครับ ก็คือเป็นการพร้อมที่ปรับตั้งฟังก์ชันต่างๆของตัวเครื่องแล้วนะครับ กดปุ่มไปที่โหมดหนึ่งครั้งครับ เราจะเห็น เอช เก้าสิบ นะครับ ก็คือหมายถึงว่าอุณหภูมิที่ เก้าสิบ องศาแล้วที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็ไฟสีเขียวก็จะขึ้นพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตัวต่อมาครับ ก็คือเป็น แอล แปดสิบห้า ก็คือเราตั้งไว้ที่ไม่ควรต่ำกว่า แปดสิบห้า องศานะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ ก็คือเป็นตัวตั้งของราคาขายหรือ price นั่นเองครับ วิธีการตั้งนะครับ สมมุติว่าเราตั้งเหรียญโมเดลตัวนี้นะครับ ไปที่เหรียญห้าหรือเหรียญสิบนะครับ เพราะเราขาย เก้าสิบ บาท สมมุติยกตัวอย่างนะครับ ผมใส่ตัวนี้เหรียญห้าไปนะครับ จะต้องตั้งตรงนี้ให้เป็นเลขสองนะครับ ก็คือหมายถึงว่าหยอดเหรียญห้าสองครั้งนะครับ อ่ากดช่องที่หนึ่งครับ เราจะเห็นว่าเราตั้งไปเลขที่สองครับ เราสามารถปรับตั้งได้เปลี่ยนเปลี่ยนค่าได้นะครับ ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเลขสามเลขสี่เลขห้าหรือถ้าเกิดเราขายสิบบาท แล้วก็ตั้งเป็นเลขสิบนะครับ หมายถึงว่าตั้งโมเดลเป็นเลขสิบอ่ะ เราต้องใส่ตรงนี้เป็นเลขสิบด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าเลขสิบขออภัยครับ ถ้าตั้งเป็นเลขสิบโมเดลนะครับ ก็คือจะต้องเป็นเลขหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราหยอดเหรียญเดียวเหรียญสิบเหรียญเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญบาทเนี่ย จะต้องตั้งเป็นเลขสิบครับ เพื่อหยอดให้ได้ครบสิบบาทนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ขออนุญาตตั้งเป็นเลขสองเหมือนเดิมครับ แต่ละตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ช่องของของใช้ของมันเนี่ย เราสามารถปรับตั้งได้อิสระเลยนะครับ เลขสองนะครับ ก็คืออาจจะเป็นผงเอสเปรสโซ่นะครับ ก็สามารถตั้งไว้เลขที่เลขสองครับ เพราะว่าเราตั้งไว้โมเดลเป็นที่เหรียญห้าเหรียญห้านะครับ แล้วก็ที่สามเป็นผงโกโก้ โอเค แค่นั้นครับ เมื่อตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ให้ทำการกดปุ่มเซฟค่าโดยการกดปุ่มโหมดอีกหนึ่งครั้งครับ จะกลับมาที่ price เหมือนเดิมครับ จากนั้นไปดูฟังก์ชันต่อไปครับ ยู เอ อาร์ ตัวนี้ก็คือหมายถึงว่าเป็นการตั้งน้ำนะครับ ผมจะแนะนำในการตั้งน้ำนะครับ ตามสูตรของเราเลยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า นะครับ โดยประมาณนะครับ ห้าจุดห้า หรือ หก ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ อ่า ผมตัวอย่างนะครับ ช่องที่หนึ่งครับ แล้วก็กดไปที่ up หรือ down ก็ได้เลยครับ เราจะได้ดูว่ามันตั้งไว้ที่เท่าไหร่ครับ อ่า เห็นไหมครับ ห้าจุดห้า ช่องที่สองเหมือนกันครับ กดไปที่ up หรือ down ก็ได้ ก็อยู่ที่ ห้าจุดห้า ช่องที่สามครับ กด up ก็ได้ครับ ก็อยู่ที่ ห้าจุดห้า อันนี้คือเป็นการตั้งน้ำนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเป็นฟังก์ชันของตัวผง เมื่อตั้งตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดเซฟค่าไปที่โหมดครับ จะกลับมาที่ตัวเดิมครับ หน้าจอตัวนี้ครับ อ่าต่อไปครับฟังก์ชันต่อไปก็คือตัว บี อี ยู เป็นการตั้งผงนะครับ ผมจะแนะนำแบบนี้ครับในการตั้งผงควรตั้งระดับเสมอเดียวกับน้ำหรือต่ำกว่าน้ำนะครับ ตัวเครื่องจะไม่รับเมื่อกรณีเราตั้งผงมากกว่าน้ำจะไม่สามารถตั้งได้เลยนะครับยกตัวอย่างนะครับช่องที่หนึ่งครับ เมื่อกี้เราตั้งไว้น้ำที่ ห้าจุดห้า ถูกไหมครับอ่าเรากดไปดูครับว่าผงตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะครับ ห้าจุดศูนย์ อ่าเห็นไหมครับ ต้องเป็นอย่างนี้หรือจะเป็น ห้าจุดห้า ก็ได้เช่นกันครับแต่ถ้าเกิดมากมากกว่า ห้าจุดห้า เนี่ยมันจะเซฟค่าไม่ได้แล้วก็ตั้งไม่ได้นะครับ อาจจะต้องตั้งให้เสมอกับเท่ากับน้ำหรือน้อยกว่าน้ำเท่านั้นหรือจะเป็นระเบียบละเอียดก็ได้ครับ ห้าจุดสี่ ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ ห้าจุดสาม อย่างนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเมื่อตั้งค่าเสร็จทุกอย่างแล้วก็กดเซฟไปที่โหมดครับ ตัวต่อมาครับก็คือจะเป็นตัวดูยอดขายของเซลล์ครับ เช่นช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามเราคือสามารถดูได้ ยอดขายตรงนี้ก็คือเราสามารถดูที่ว่าแก้วตกมาแล้วกี่ใบนะครับเอาจำนวนใบไปคูณกับราคาขาย ก็จะได้ยอดขายออกมาเองนะครับ ดูตัวอย่างช่องที่หนึ่งครับ แล้วก็กดอัพหรือดาวก็ได้ครับเพื่อจะดูยอดขายของตัวแก้วตกครับ ยี่สิบเอ็ดใบเอายี่สิบเอ็ดนี้คือไปคูณสิบนะครับประมาณนี้ก็จะได้จำนวนเงินที่ต้องการอ่า ค่านี้จะไม่สามารถลบออกได้เลยนะครับจะเป็น วนไปเรื่อยๆจนทับไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับมันจะไม่สามารถไปรีเซ็ตอะไรได้เลยนะครับตัวต่อมาครับก็คือฟังก์ชันตัวของ Setup นะครับตัวนี้ เป็นตัวตั้งแก้วจ่ายฟรีหรือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับแก้วตกหรือไม่ตกก็ได้เราสามารถตั้งได้นะครับหรือลูกค้าเอาเครื่องนี้ครับไปตั้งที่โชว์รูมนะครับก็สามารถที่จะเอาลูกแก้วของลูกค้าไปใส่เองโดยที่แก้วของตัวเครื่องไม่ต้องตกมาก็ได้ครับอย่างนี้ก็คือสามารถทำได้เช่นกันนะครับ วิธีการทำนะครับก็คือถ้าเกิดเป็นเลขศูนย์นะครับก็คือหมายถึง ทำให้แก้วตกมาจากตัวเครื่อง ถ้าเกิดตั้งเป็นหนึ่งก็คือแก้วจะไม่ตกมาจากเครื่องลูกค้าก็สามารถหาแก้วมาลองได้เลยนะครับยกตัวอย่างนะครับช่องที่หนึ่ง โอเค อ่ะฮะ เดี๋ยวนะครับ โอเค เมื่อถ้าเกิดเราไม่ได้กดเวลาที่กำหนดประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะครับมันจะกลับไปที่หน้าจอหลักเลยนะครับเพราะงั้นเราจะต้องทำการกดตั้งค่าอีกหนึ่งรอบครับ อ่าโดยทำการกดปุ่มสวิตช์โหมดสวิตช์นี่ครับปุ่มสีเขียวอีกหนึ่งรอบครับ ปึ๊บอ่า โอเค จะกลับมาที่หน้าจอเซตอีกทีหนึ่งครับอ่ากลับไปที่ฟังก์ชันเดิมครับตัว เอส ที พี นะครับ กดไปได้เลยครับ อ่ายกตัวอย่างช่องที่หนึ่งครับเราจะเห็นว่าถ้ากด up หรือ down เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์คืออะไรครับคือแก้วตกถ้าเกิดเรากดไปเลขหนึ่งก็คือแก้วไม่ตกนะครับ ทั้งสามช่องคือสามารถตั้งได้หมดเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับอย่างนี้นะครับ แต่ผมจะแนะนำแบบนี้นะครับ การตั้งอย่างนี้นะครับ ก็คือเราจะกดแค่ครั้งเดียวก็คือหมายถึงว่าช่องที่หนึ่ง แล้วก็กดจะตกหรือไม่ตกก็จะเป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่งก็แล้วแต่เราเลยนะครับยกตัวอย่างผมต้องการให้แก้วตกก็เป็นเป็นเลขศูนย์นะครับ เพราะงั้นไอตัวสองช่องสองช่องที่เหลือเนี่ยมันก็จะทำการตั้งอัตโนมัติตามช่องที่หนึ่ง โอเคนะครับ เมื่อได้ค่าที่ต้องการแล้วก็กดโหมดเพื่อเป็นการเซฟค่าครับ ตัวต่อไปฟังก์ชันนะครับก็คือเป็นตัว user ในการตั้งของโปรแกรมของโรงงานนะครับ ตัวนี้เราจะไม่สามารถไปกดหรือไปตั้งค่าอะไรได้เลยนะครับ ก็สามารถกดผ่านไปได้เลยครับ ตัวต่อมาครับก็คือเป็นตัวตั้งของปั๊มนะครับ ตัวนี้นะครับเหมือนกับตัว เอส ที พี ในการตั้งค่าของแก้วนะครับ กดปุ่มแค่ตัวเดียวก็พอครับ ถ้าเป็นเลขหนึ่งก็คือหมายถึงใช้ปั๊ม ถ้าเป็นเลขศูนย์ก็คือไม่ใช้ปั๊มนะครับ โดยการกดเข้าไปดูครับ กด up หรือ down ก็ได้ครับ อ่า เลขหนึ่งคืออะไรครับ ใช้ปั๊ม ถ้าเป็นเลขศูนย์ ก็คือไม่ใช้ปั๊ม ในกรณีหมายถึงว่าปั๊มนี่ก็คือหมายถึงว่าปั๊มดูดน้ำเข้าถังของตัวเครื่องชงกาแฟ ถ้ากรณีถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้ปั๊มดูดเข้าถังของเครื่องชงกาแฟนะครับ เราสามารถใช้ถังน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ เป็นถังคว่ำไปที่ช่องนี้ อ่า สามารถโดยตามการเติมตรงนี้ลงไปได้เป็นถังคว่ำนะครับ แต่นี่เนื่องจากว่าเราจะไม่สามารถใช้เป็นกรณีแบบนี้ได้ เพราะว่าเราจะใส่ไปในตู้กาแฟ เราก็เลยไม่สามารถที่จะใส่ถังของตัว ยี่สิบ ลิตรลงไปในของเครื่องชงกาแฟนี้ได้นะครับ เพราะงั้นเราจะต้องตั้งให้เป็นเลขหนึ่งของปั๊มนะครับ เพื่อให้ทำการดูดอัตโนมัติจากตัวเครื่องของเครื่องชงกาแฟนะครับ เพื่อดูดลงไปในถัง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในถังน้ำของตัวเครื่องชงกาแฟอยู่ที่ไหนครับ นี่นะครับ ถังน้ำจะอยู่ประมาณนี้ครับ ได้อยู่ประมาณสิบ ลิตรหน่อยๆโดยประมาณนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมจะขีดไว้เล่นๆนะครับ ก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดถึงขีดนี้ก็คือเครื่องจะตัดการทำงานนะครับ หมายถึงว่าน้ำเต็มเต็มถังแล้วก็คือเพียงพอต่อการใช้งานต่อเครื่องชงกาแฟนะครับ ถ้าเกิดมาถึงขีดนี้เมื่อไหร่ เครื่องจะทำการดูดอัตโนมัติเลยของตัวปั๊มนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะใช้เวลาในการคำนวณหรือเป็นการจับเวลานะครับ ว่าถ้าเกิดถึงขีดนี้ปุ๊บแล้วก็มันขึ้นมาถึงขีดนี้มันจะใช้เวลาประมาณกี่วินาทีอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ โอเคครับ วิธีการตั้งค่าก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปสอนเรื่องของวิธีการใช้ของตัว Slot Machine นะครับ หรือการตั้งค่าโมเดลเหรียญว่าจะใส่ยังไง โอเคครับ